ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอาร์เชอร์คนเดิมนะฮะ และเราก็กลับมาเกมนี้นะฮะ Block Story นั่นเอง ซึ่งภารกิจของเรานั่นก็คือ การฝึกสุดท้ายนะฮะ มุ่งหน้าสู่ระดับ 50 พร้อมๆกับมังกรของเรานั่นเองนะฮะ แล้วก็ใช่ฮะ ผมมาอัพเวลอีกแล้ว <laughs> ซึ่งเราก็จะอัพเวลไปเรื่อยๆกันนะฮะ เพื่อที่จะดูว่า จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น ซึ่งผมก็รู้แหละว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือ พ่อมดให้ไปรวบรวมมังกรแล้วเราก็ นั่นแหละฮะ สู้กับพ่อมดนั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามา เจอตัวนี้กันดูก่อนเจออะไรบ้าง เรามี บาซิลิส เรามีเจ้า ก่อนท่า เรามีดราโก้ แล้วเราก็มี แมงมุมนะฮะ เอาล่ะ เราเก็บ ตัวนี้ไว้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาสู้กับอาราก๊อกกันเลย นี่ไปเลยเจ้าดราโก้ อาราก๊อกไม่ยอมเกิด มังกรก็ร้องดังเหลือเกิน ขอลดเสียงแป๊บหนึ่ง นี่เรียบร้อยนี่ ออกมาเลยเจ้าแมงมุม มันไม่ยอมออกมานะฮะ ผมไม่รู้ทำไมมันบั๊กหรือเปล่า อาจจะต้อง ขุดใหม่เนี่ย วางใหม่อีกรอบหนึ่ง จึ๊บ นี่ เกิดยัง เกิดยัง ยังเกิดยัง ยังไม่ยอมเกิด แล้วมังกรเราไปนู่นแล้ว เมื่อไหร่มันจะออกมาสักทีเนี่ย มันไม่ยอมออกมาเลยทุกคน งั้นเดี๋ยวเราวางตรงอื่นโดยเช่นตรงนี้ เกิดไหม เกิดไหม ไม่เกิด โอ้โห ทำไมเนี่ย เอาละผมว่าเราไป สู้กับตัวอื่นดีกว่านะฮะ เอาละเก็บมังกรมาก่อน กลับไปกันเลย ผมไม่รู้ว่าภารกิจนี้ต้องฟาร์มเวลมังกรไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าแค่ตัวเราก็พอแล้ว ซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะแค่ตัวเราก็พอแล้วเนี่ยดังนั้น เดี๋ยวเราลองมาสู้กับมันที่นี่กันเลย ผมอยากรู้เหมือนกันถ้าสู้ตรงนี้จะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นไปหาพื้นที่แป๊บเอาละตรงนี้จะเหมาะสมนะฮะ ดังนั้นจงออกมา นี่ไงออกมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวเวล22นี่ออกมาเวลเยอะเลยนะปกติไม่ออกมาออกมาไม่เวลเยอะไม่เยอะขนาดนี้นะเนี่ย นี่ เทคนิคถอยหนีกับเทคนิควิ่งพุ่งเข้าใส่จะเชิญหน้ากันแล้ว นั่นแหละจบตีมัน เรียบร้อยนะฮะ ของดับเพียบเลยแล้วนี่อะไรเนี่ยแมงมุมอาจจัดการเลย เรียบร้อยเก็บของเนี่ยแล้วก็เดินติดต้นไม้ เอาละไป เก็บอันนั้นเอาละไปเดี๋ยวนั้นกันอีกรอบหนึ่งเนี่ย ดูซิจะเกิดไหมเอ่ยออกมา เกิดด้วยและเลือด 3,000 กว่าเอาละดราโก้สู้มัน นี่มังกรกัดเป็นร้อยนะพ่นไฟอัดหน้าทีหนึ่ง แล้วก็วิ่งมาเอาธนูมาจากไหน โอ้โหเดี๋ยวดูเหมือนว่า เดี๋ยวนักเล่นแร่แปรธาตุวาร์ปได้แต่เมื่อไหร่เอาละมังกรสู้มัน โอ้โหมังกรเหมือนจะเสียเปรียบนะฮะ เรามังกรกลับมาก่อน เฮ้ยเอามังกรกลับมาสิแล้วก็เอาต่อตัวนี้2 รุม 1ก่อนท่ากับแมงมุมยักษ์ ตบตีมันเลยโอ้โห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  พ่ายแพ้อยู่ดี เรียกได้เลยว่าโหดจริงๆนะสไปเดอร์ล็อบกับกอนท่าของเราเนี่ย เอาละเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันเลยดีกว่านะฮะ เอาละมาถึงแล้วนะฮะเรามา ให้อาหารมังกรของเราเลยดีกว่าเอาเนื้อฉลามไปกินนะฮะ เรียบร้อยแล้วก็หิวมันด้วย เอาละต้องกินอาหารด้วยนะเราจะได้ไม่หิวนั่นเอง แล้วล่ะหลังจากจัดการกับเจ้าแมงมุมนั่นแล้ว เราก็ <laughs> เดี๋ยว เราก็มาดู สัตว์เลี้ยงตัวอื่นของเราดีกว่าอย่างเจ้ามังกรเนี่ย นี่มังกรสายฟ้ามังกรไฟแล้วก็มังกรน้ำแข็งนะฮะ เรียกได้เลยว่ามาเป็น3ธาตุกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งเดี๋ยวชื่อมันผมว่าผมจะค่อยเปลี่ยนนะฮะตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ไปก่อนนะฮะ เอาล่ะเก็บกันก่อนเลยดีกว่านะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปสู้กับ monster ตัวนั้นกันเลยดีกว่า ชึบแล้วนี่อะไรฮะเนี่ยมี NPC คนมาแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นคนเหมืองนะและโมเดลคือแบบ ไม่เหมือนคนอื่นเลยเป็นชาวบ้านธรรมดาคุยได้ด้วยนะฮะ อ๋อสามารถที่จะแบบ ให้เขาซ่อมได้อัปเกรดได้นะฮะ ลอง trade ดูไทยได้บ้าง อันนี้ใช้โซ่เพื่อแลกกับ Sentinel และก็คือเหมือนเป็นกิ่งไม้อะไรบางอย่าง แล้วก็ การ ช่วยในการซ่อมอาวุธอะไรพวกนี้ โอเคอ๋อเขาต้องการค้อนนะฮะเป็นภารกิจงานช่วยนั่นเอง คืออัปเดตแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แล้วก็มี NPC คนใหม่อีกแล้วคราวนี้แบบเป็นแบบ คนที่เป็นแม่บ้านนะฮะทำฟาร์มนั่นเองเทรดอะไรได้บ้างขนมปังนะฮะ แล้วก็อะไรอีกบ้าง เรื่องของอาหารก็คือ เขาต้องการข้าวสาลี10 อันนะฮะโอเคได้เลย เอาละเดี๋ยวเราก็ทำภารกิจให้นะฮะ แล้วก็คนนี้อีกคนหนึ่ง ตอนนี้หมู่บ้านเราก็มีคนสักทีนะฮะหลังจากไม่ได้มีคนมานาน เอาละเราไปทางการ เก็บพืชพันธุ์ของเราเลยดีกว่านะฮะ นี่คือพืชพันธุ์เราเดี๋ยวเราค่อยเก็บแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เราก็น่าจะไปอย่างอื่นก่อนเนี่ย เดี๋ยวนั่นอะไรเนี่ยไม่อารอนวิ่งงั้นอ๋อเขาวิ่งไปสู้ monster โอเค ถ้าตรงนี้ก็มีกอบลินคอยปกป้องไว้อยู่เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปหาแมงมุมนั่นกันเลยนะฮะ เอาล่ะมาในนี้แล้วเดี๋ยวเรามา สู้แมงมุมเลยด้วย3มังกร สู้มันเรามังกร จะสู้ได้ไหม ดูซิสู้ได้ไหมเอ่ย ดูเหมือนจะ <laughs> ฝั่งมังกร ได้เปรียบนะฮะ damage แรงมากเลยแต่ละตัว บอกเลยว่าโอ้โหแมงมุมยังต้องพ่ายแพ้ ตอนนี้อะไรลูกน้องแมงมุมมา เอาล่ะจัดการเรียบร้อยหมดแล้ว และแมงมุมก็ drop แผ่นซีดีเอา skill creeper ใน Minecraft เนี่ยมาด้วยกันเลย เพจพิโกสักอย่างนั่นแหละ เราช่างหัวมันเรื่องชื่อนะแต่ตอนนี้มืดเหลือเกินแล้วมังกรโอ้โหอะไรเนี่ยละมาร่วมมือกับมังกรสู้กับแมงมุมยักษ์กัน นี่เนี่ยนี่โอ้ยโอ้โห นี่โจมตีโจมตี แล้วมันโอ้โหมันลอยอันนี้เนี่ย นี่เนี่ยจะได้เวลเพิ่มด้วยโหแมงมุมติดอยู่ข้างบน มังกรก็ติดต้องโจมตีมัน นี่นี่ นี่นี่ มังกรพ่นไฟเลยพ่นน้ำแข็ง ชนะแล้วนะฮะ เอาละเรามาส่ง quest กันเลยดีกว่านะฮะ quest อุปกรณ์นั่นเองอ่ะนี่เลย ได้ทั้งเพชรได้ทั้งเงินนะฮะ แล้วเพิ่มโดยที่เรียกได้เลยว่า ไม่จำเป็นต้องสู้ monster นะฮะทำภารกิจก็ได้เวลเหมือนกันนะฮะ มีภารกิจอะไรอีกบ้างอ่ะอันนี้เรื่องของอาหารนั่นเองโอเค เขาเรียกเราว่าเป็นนักเดินทางนะโอเค แล้วก็ เขาเนี่ยก็เกี่ยวกับ เขาอยากได้เนื้อเนี่ยโอเคเนื้อเราก็ทำการ เอาเนื้อ มาย่างนั่นเอง ทีนี้ก็แค่เราก็ไม่ไปทำอะไรอื่นรอนะฮะตอนนี้ก็ติดมังกรนะฮะ ติดมังกรออกไปเดี๋ยวนี้เจ้าราทลอสเนี่ยตั้งชื่อให้แล้วนะชื่อราทลอสนั่นเองนะฮะ อะไรให้อาหารหนึ่งเนี่ย ปิดประตูด้วยเพื่อความปลอดภัยของบ้านเราเนี่ย แล้วก็คนนี้ใครอีกเนี่ยประชาชน อีกแล้วคนนี้ใส่ฮู้ดด้วย โมเดลคือแบบลอยมากนะโมเดลไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ อย่างน้อยก็ทำให้ที่ดูมีเป็นเมืองมากขึ้นนะฮะ เอาล่ะเจ้ามังกรเดี๋ยวฮิวเลือกให้มังกรตัวนี้กันนะกิโดล่าของเรานั่นเอง เรียบร้อยกิโดล่า เอาล่ะไปฟาเวลกันต่อเลยดีกว่าฮะเดี๋ยวว่า ไม่เสียต้องไปหาอาวุธก่อนนะฮะเอาล่ะตอนนี้ก็ได้เวลา ฟาเวลกันอีกแล้วนะฮะเอาล่ะ ฟาเวลกันต่อ ชึบนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย โอ้โหพ่นไฟ มังกรพ่นไฟ นี่เนี่ย โจมตีก็ไม่โดน โอ้โห โอเคมันตายไปแล้วนะฮะเอาล่ะดูซิมีภารกิจอะไรอีกบ้างเอ่ย น้ำ ให้ปลาการ์ตูนด้วย โอเคต้องการน้ำ10 ถัง โอ้โหจะน้ำเยอะมากเลยเนี่ยเอาล่ะ พูดถึงน้ำแล้วก็เอาล่ะไปดูภารกิจอื่นด้วยเช่นของคนนี้เนี่ย ภารกิจอัปเกรดอาวุธอุปกรณ์นั่นเองโอเคมีอะไรอีกบ้าง แท่งเหล็ก5 อันแล้วก็ การอัปเกรดเมืองโอ้โหยาวเลยให้ทองมาเนี่ย ก้อนอิฐ อะไรกินได้อีก นี่ยาวจนมองแทบไม่เห็น โอเคเชื้อเพลิง2นะฮะ เอาละแล้วก็เดี๋ยวไปหาภารกิจจากผู้หญิงกันนั้นอีกทีหนึ่งนะฮะ เอาละมีอะไรอีกบ้าง การปกป้องโอเคจะให้ปลาสิงโต ทอดมาเนี่ย แล้วก็อันนี้ การเพิ่มอะไรอย่างเข้าไปในเมือง แล้วก็นี้การให้แสงในเมืองเอาละอีกภารกิจดูที่มีอะไรบ้างเอ่ย ที่ได้เลยว่ามีพุ่มดอกกุหลาบ เก็บ Sentinel Branch แล้วก็เก็บ Wall Torch ด้วยนี่โอเค เอาละแต่ตอนนี้ก่อนอื่นนะฮะเราทำภารกิจแท่งเหล็กก่อนนะฮะนั่นจะง่ายสุดแล้วนะฮะ มาที่ชายคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะเรื่องของ การอัปเกรดนะฮะก็ เรียบร้อยนะฮะ เรื่องของอาหารก็ยังนะฮะ เรื่อง trade เนี่ยเราสามารถเอา Sentinel นี้ได้จากการนี้นั่นเอง ซึ่งเราต้องใช้โซ่นะฮะซึ่งนะฮะโอเคเอาละนี่โซ่ เรียบร้อยโซ่เราก็เอาเหล็กมาเก็บไว้ ชึบ แล้วเราก็ทำกิ่งไม้ Sentinel ขึ้นมาเนี่ย โดยการแลกเปลี่ยนนั่นเอง เก็บมาแลกเปลี่ยนเท่าที่เยอะสุดที่ทำได้เลย10 อันใช่ไหม นี่ ได้10 อันว่าแต่กิ่งไม้นี้ไว้ทำอะไรเนี่ย เหมือนเป็นกิ่งไม้สักสิเฉยๆเนี่ยเอาล่ะ ภารกิจก็สำเร็จไปหาผู้หญิงคนนั้นนะ นี่คนนี้คนนี้ เรื่องการปกป้องโอเค เรียบร้อยนะฮะเอาละ เนื้อทอดจะมาเสิร์ฟแล้วเอาละจะหาแป๊บหนึ่ง นี่ไงได้มาแล้ว Fly meat อาหารโอเคได้ถ่านมานะ แล้วก็เอาถ่านนั่นแหละมา ทำเป็นวอลทอสทีหนึ่งซึ่ง ด้วยเวลาที่มากแล้วเนี่ยก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ไว้เจอกัน part หน้านะ part หน้าผมจะทำสำเร็จไหมก็ไว้ติดตามชม ตอนต่อไปนะฮะ